สวัสดีครับพี่น้องนะครับอัปเดตสถานการณ์นะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวเนาะนะครับ1วัน1คลิป1วัน1คลิป <laughs> นะครับก็เคลื่อนไหวว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับว่ามีอีหยังในมื้อนี้นะครับไปพี่น้องนะครับ ครับผมนะครับพี่น้องนะครับห้องน้ำก็ขึ้นกำแพงกั้นแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขึ้นกำแพงกั้นแล้วนะครับก็ คงสิเหลือฉาบนะครับฉาบแล้วก็เทพื้น นะครับ คือ ตรงนี้ว่างชักโครกครับ ตรงนี้ว่างชักโครกนะครับแล้วก็ตรงนี้สิเป็น ฝักบัวเพื่ออาบน้ำนะครับ ฝักบัวเพื่ออาบน้ำ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็สิเป็นก๊อกว่างถังอีกจักถังหนึ่งนะครับเพื่อน้ำบ่ไหลนะครับก็สิได้สำรองน้ำจากถังไว้อาบ นะครับก็สิประมาณนี้เนาะนะครับ ตรงนี้ก็ สิเป็นอ่างล้างหน้านะครับที่เอาอ่างล้างหน้าแปะไปตรงนี้ นะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับอันนี้คือส่วนของห้องน้ำนะครับที่ขึ้นกำแพงมาวันนี้นะครับ สร้างเพิ่นพักเที่ยงนะครับ ก็เลยเขามาถ่ายพี่น้องนะครับสร้างหลายคนเพิ่นเปิดเพลงดังก็เลยบ่ค่อยได้เขามาถ่ายนะครับที่มาเก็บ ภาพเอาช่วงที่เพิ่นพักเที่ยงกันนะครับ ห้องในบ้านนะครับ ก็โดยรวมห้องในบ้านครับพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้คือห้องน้ำห้องในบ้านนะครับที่กั้นใช้บังอายขึ้นมานิดนึงนะครับบังระหว่างชักโครกกับที่อาบน้ำเนาะนะครับ ส่วนทางด้านกระเบื้องก็ เกือบ 100% แล้วนะครับ กับบ่ทันเกือบปานใดดอกนะครับก็สิอยู่ประมาณ60% นะครับ 60% นะครับเพราะว่าเลยเครื่องมานิดนึงนะครับก็สิ 60% นะครับส่วนบันไดนี่ก็สิ ใส่คือกันนะครับ อันนี้คือลายกระเบื้องนะครับ ลายกระเบื้อง นะครับก็สีออกโทน คล้ายๆกับ สีผนังนะครับโทนนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ จนทางด้านของนี้นะครับที่แรกว่าสิกั้นนะครับ มันแคบก็เลยบ่กั้นนะครับมัน คันแม่นกั้นมันก็สิแคบเนาะนะครับ ที่แรกว่าสิกั้น คือกันกับห้องในบ้านเนาะว่าสิกั้นตรงนี้เป็นบางอายเนาะนะครับกั้นมานี่ระหว่าง ตรงนั้นไว้อาบน้ำแล้วก็ตรงนี้ นั่งเข้าห้องน้ำนะครับแต่ที่นี่มันดูว่าเหมือนมันแคบนะครับก็เลยบ่กั้น นะครับเป็นว่าบ่กั้นนะครับ ก็เดี๋ยวคงสิมี มีกระจกมาใส่นี่อีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าเอากระจกมาอยู่ นะครับน่าสิติดกระจกตรงมุมนี้นะครับประตูก็สิเปลี่ยนใหม่นะครับประตูสิเปลี่ยนไปเปิดทางนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเปิดทางนี้อยู่ นะครับสิเปลี่ยนบานพับมาไว้ทางนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดมาทางนี้นะครับ เปิดเข้ามาให้บังโถส้วม เพราะว่าตอนแรกวางแปลนไว้มันพอบ่ได้กั้นแล้วมันกลับกลายเป็นว่าโถส้วมอยู่ติด หน้าประตูนะครับเพราะประตูเปิดออกมันก็มองเห็น ก็ว่ามันบ่อันนี้ปานใดนะครับก็เลยสิเอาประตูเนี่ย เปิดบังนะครับ เพราะว่า ประตูเปิดก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็สิบังโถส้วมไว้อยู่ นะครับ สีก็ออกมา รอบบ้านแล้วล่ะพี่น้องนะครับสี นะครับหน้าห้องน้ำนะครับ สีภายนอกใส่สีนี้เบิดเลยนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่ามันได้ซื้อมาแล้วเนาะนะครับได้ตัดก็เลยตัดสินใจเอา มันคันแม่นเข้าให้เฮาซื่อๆ ก็สิเปลี่ยนอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอันนี้เนาะมันก็หลายบาทอยู่ก็เลยเอานะครับเอาสีนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับข้างห้องน้ำครับนะครับ ประตูใช้สีย้อมไม้นะครับพี่น้องใช้สีย้อมไม้ทา นะครับ
มือหนึ่งพอออกไปหน้าเป็นไร
เสานะครับ เสา เข็ม ใส่สีนี่ทานะครับ ใส่สีนี่ทาพร้อมกับกันเป็นการเปื้อนข้างล่างพร้อมนะครับใส่เป็นสีนี้เลยนะครับ พี่น้องก็สิคิดว่าเป็นหยังคือบ่ใส่สีขาวมันจังสีสวยมันก็สวยอยู่เนาะพี่น้องนะครับแต่ เข็มมองว่าเพื่อที่จะให้เป็นสีเดียวกันกับข้างบนเนาะนะครับเพราะว่าตัวบ้านที่ใส่ไม้เชื้อราสีนี้เนาะนะครับเข็มก็เลยคิดว่าให้มันเป็นเสานะครับไต่ขึ้นไปเลย นะครับ ให้เป็นสีจากด้านล่างนะครับ ตัดสีฟ้านี่ขึ้นไปหา ตัวบ้านเลยนะครับ แล้วก็หน้าต่างก็ให้มันเป็นสีขาวขอบตัดอยู่จังซี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับคือเพิ่นทาบ่แล้ว ที่แรกว่าสิเอาสีขาวมาตัดเบิดเลยนะครับแล้วก็ เพราะว่าสีอันนี้มันได้ซื้อมาแล้ว ก็เลยให้เพิ่นลองทาเบิ่งว่ามันตัดกันบ่นะครับมันก็พูดถึงว่าให้เด่นเหมือนสีขาวมันก็บ่เด่นดอกนะครับแต่ว่ามันก็ตัดอยู่นะครับพี่น้องมันก็โอเคอยู่ก็เลยเอาสีนี้ล่ะนะครับก็เลยตัดสินใจเอาสีนี้ล่ะ เอาที่เรามีเนาะพี่น้องเนาะนะครับเทื่ออีก จัก10 ปี20 ปีนะครับมันอยากเปลี่ยนใหม่ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงหรือว่า ลูกหลาน ใหญ่ขึ้นทำมาหาเงินได้เขาอยากเปลี่ยนอยากเฮ็ดใหม่ก็จังให้เขาเฮ็ด นะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาตามนี้ซะก่อนนะครับตามที่เจ้าของจัดมา <laughs> เนาะนะครับพี่น้อง จริงๆก็ถามมันเป็นสีฟ้าอ่อนกว่านี้มันก็คงสิตัดขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่านี่มันเป็นสีฟ้าแก่นะครับฟ้าเข้มเลยเข้มเกือบออกน้ำเงินเลยเด้พี่น้อง <laughs> จริงๆในกล่องมันเป็นสีน้ำเงินเนาะพี่น้องนะครับแต่ว่าตัวบ้านจริงๆมันจะเป็น ฟ้านะครับฟ้าแก่ นะครับเป็นฟ้าแก่นะครับ ช่วงนี้ช่วง พักเที่ยงของเพื่อนนะครับเดี๋ยว อีกช่วงหนึ่งนะครับช่วง เย็นๆช่วงเพิ่นสิเลิกนะครับเดี๋ยวเราจังมา ร่วมอีกที่หนึ่งนะครับว่า เฮ็ดไปหอดใสนะครับกระเบื้องหอดใส นะครับผนังห้องน้ำหอดใสนะครับเดี๋ยวเราจังสรุปตอนแลงๆให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงบ่าย นะครับเดี๋ยวไปร่วมยอดทีเดียวตอนค่ำครับพี่น้องนะครับ <laughs> สิประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็มันยังมองเห็นภาพบ่ชัดปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าข้าวของกันยังเต็มอยู่ในบ้านอยู่ นะครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อันนี้คือชักโครกแล้วก็อุปกรณ์เพื่อที่สิเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำยังบ่ทันได้เทบ่ทันได้เทบ่ทันได้ฉาบเนาะ นะครับเอากองไว้ข้างนอกก่อนนะครับ รอบบ่ายครับพี่น้องนะครับ รอบบ่ายรอบบ่ายนะครับ มาได้ ฮอดบันไดแล้วพี่น้องนะครับ ก็สิออกโทนเขียวในจังหน่อย <laughs> กำแพงก็เขียวนะครับกระเบื้องก็เขียว นะครับออกโทนเขียวออกโทนเขียวนะครับต่อกันช่วงบ่ายครับนะครับ ช่วงเที่ยงบางหันนี่สร้างคนพักเข็มกันเลยเข้ามาถ่ายนะครับ มาต่อช่วงบ่ายอีกนะครับ นะครับรอบบ่ายครับนะครับ ที่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ สีนี่ตัดเสานะครับ รวมๆกันที่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนทางด้านนี้สร้างเด่นครับพี่น้อง
เจ้าเก่า
เจ้าเก่า ที่แรกมันสั่นพี่น้อง <laughs> เลยให้เพื่อนเด่นออกไม้เครื่องก่อนครับ ให้มันสวยงาม
จับเยี่ยมได้บ่าย
<laughs> มันสั่นกุดุดอยู่ว่างั้น กับผมนี่แหละเป็นคนบอกนะครับแต่ว่าพอก่อขึ้นแล้วมันก็จังเห็นเนาะพี่น้อง
สวยงามจับเยี่ยมแล้วสวยงาม
บางอายครับนะครับก็ขึ้นแล้วก็จังสิได้ฉาบเนาะ โดยรวมก็สิประมาณนี้ครับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครก นะครับส่วนทางนั้นก็จะเป็นฝักบัว อาบน้ำฝั่งนั้นครับนะครับ ส่วนทางด้านห้องนี้นะครับก็บ่กั้นนะครับปล่อยโล่งเลย นะครับแล้วก็ฉาบแล้วนะครับ ฉาบแล้วนะครับ ฉาบแล้วนะครับเพิ่งฉาบเมื่อกี้นะครับ ก็สิเหลือปัดๆลูบๆอีกจังหน่อยนะครับ อันเป็นห้อยๆนี่คือเอาฝ้อยกวาดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่จับกระเบื้องเพิ่นว่า บ่แม่นว่าฉาบอันเฮ็ดซ้ำนี่บ่แม่นเด้ <laughs> นะครับคือเพิ่นสิใส่กระเบื้องนะครับก็เลยเฮ็ดให้มันเป็นห้อยเป็นอันนี้ไว้นะครับ ถ้าสิปูกระเบื้องคือเพิ่นสิเฮ็ดให้มันบ่เรียบเนาะนะครับมันจังสิได้จับปูนจับเกาะกระเบื้องนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับ ความสว่างก็คงสิพออยู่ดอกผมคิดว่านะครับสว่างคงสิพออยู่ นะครับ บ่เปิดไฟก็แจ้งอยู่ดอกเพราะว่ามีทั้งช่องลมแล้วก็มีทั้ง บล็อกแก้วนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับอันนี้คือด้านทางครัวนะครับ ทางในครัวนะครับ สีทาสีประมาณนี้ฝนตกพี่น้องนะครับฝนตกก็เลยได้ไปทาทางด้านที่บ่ถืกฝนนะครับฝั่งทางนี้ถืกฝนเนาะเพราะว่าทางหน้าบ่มีอันหลังคาคลุมนะครับ อันทั้งปุ่นก็ได้เอาผ้าอ้อมไปเอาพี่น้องมองนั่งเล่น <laughs> บังฝนนะครับฝนตกมามันเปียกนะครับ ปูกระเบื้องครับนะครับ ทางด้านนี้ส่วนนี้เป็นปูกระเบื้อง คือสิสุดปุ๊ดอยู่ดอกมื้อนี้ คันขนของออกก็สิมองเห็นเบิดเนาะพี่น้องนะครับเพราะว่าส่วนอุปกรณ์วางอยู่ก็มี ชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าเนาะนะครับแล้วก็ โถ นะครับโถชักโครก นะครับบ่ทันเอาเข้าห้องน้ำเนาะนะครับ ก็เลยมองบ่เห็นภาพรวมๆปานใดเนาะนะครับ แม่นแล้วๆก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคร่าวๆเนาะนะครับ สิประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นะครับสีนะครับสีตัดเสากับประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับทีมงานครับพี่น้องนะครับ แถวอำเภอเลิงเฮานะครับสนใจนะครับติดต่องานนะครับทีมงานสร้างเงา แม่นทีมงานสร้างเงาติดต่อได้เลยนะครับ <laughs> สร้างเงาสร้างจอยนะครับ สร้างเด่นแล้วก็สร้างลุงทายพร้อมนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับทีมงานนี้นะครับ แถวอำเภอเลิงแถวยโสเฮานี่แหละนะครับติดต่อได้นะครับ ทีมงานปูกระเบื้องครับสร้างต้นสร้างต้อยนะครับแถวอำเภอเลิงแถวนี้เฮาติดต่อสนใจได้ครับโอ้สนใจติดต่อได้ครับ <laughs> โอ้ข่อยก็ได้พี่น้อง นะครับจ้างปูกระเบื้องนะครับ ก็ฉาบสีนะครับทีมงานสร้างดิน สร้างยาวเฮาได้เลยนะครับ แถวอำเภอเลิงแถวยโสเฮานี่ล่ะพี่น้องนะครับ
หาหน่อยสาวหาหน่อย
บ่ได้โปรโมทได้นี่บอกให้บอกเพิ่นซื่อๆ <laughs> บ่ได้โปรโมทได้บอกซื่อๆนะครับถ้าสนใจนะครับถ้าสิเฮ็ดบ้าน นะครับ
สาวหาหน่อยแล้วเพิ่นว่า
ก็ฝีมือก็คือเห็นเนี่ยแหละพี่น้องเนาะนะครับซ้ำในคลิปนี่แหละ นะครับ สร้างพี่เหย้าแล้วว่าไม่มีงาน 100% นะครับ จักเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วว่า
99.9
99 <laughs> งานร้อยบ่มี งานร้อยบ่มีมีแต่งาน99แล้วว่านะครับก็ตามที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เอารอดเดี๋ยวก็ได้ตัวนั้นกัดอันแต้มเดียวนึงที อะไร มันสิมา99อยู่บ้า
นะครับทั้งก่อทั้งฉาบนะครับแล้วก็สีนะครับ เราสิว่าง คือบอกเราสิหูปั๊บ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 นะครับ
ดึงออกเลย
เราสิเฮ็ดเองเราเลยนะครับ ก็โดยรวมมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับโดยรวมมื้อนี้นะครับ โดยรวมวันนี้นะครับห้องน้ำก็ เกือบแล้วแล้วล่ะพี่น้องนะครับห้องน้ำเกือบแล้วแล้ว นะครับ โดยรวมครับพี่น้องมื้อนี้นะครับโดยรวมวันนี้นะครับก็มีนี่แหละนะครับมีสีออกมานะครับสีรอบบ้านแล้วนะครับแล้วก็กระเบื้องก็เครื่องนึงแล้ว นะครับสำหรับห้องน้ำก็ มื้อนี้ก็คงสิเทพื้นแล้วนะครับเทพื้นก็คงสิเหลือแต่ปูกระเบื้องนะครับติดสุขภัณฑ์ นะครับ ครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับกับประมาณนี้เนาะโดยรวม นะครับโดยรวมนะครับมื้ออื่นก็คงสิคืบหน้าไปอีกก็คงสิ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้เข้ามาปูกระเบื้องบ่นะครับ หรือว่าสิเทพื้นมื้ออื่นนะครับก็ถ้าเบิ่ง นะครับก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องนะครับก็ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ล่ะนะครับก็เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับนะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับทุกๆกำลังใจ นะครับทุกๆหม่องทุกๆบ่อนก็แล้วกันพี่น้องนะครับ อัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อนั่นแหละเนาะนะครับเคลื่อนไหวได้ส่ำใดเนาะนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เด้อพี่น้องนะครับทุกๆขอบคุณทุกๆการติดตามนั่นแหละอยู่ดีมีแฮงทุกๆท่านทุกๆคนครับพี่น้องนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยนะครับดูแลสุขภาพดูแลสังคมช่วยกันครับพี่น้องนะครับพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกๆท่านทุกๆคนครับไปแล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ